ดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาร์เช่นเคย วันนี้จะมาแจก mod เปลี่ยนร่างกันอีกเช่นเคยนะครับ คือไอ้ mod นี้คือเป็น mod ที่แบบเข้าแล้วจะเปลี่ยนร่างแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าต้องกดย่อ เดิน เดิน กระโดด และ คลิก แล้วก็ตีพื้นนะ พอตีพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะ ตีพื้นอีก เห็นไหมมันจะล็อกอยู่ใช่ไหมเนี่ยจะล็อก ให้เรากดตีพื้นอีก ตีพื้นอีก ตีพื้น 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 เห็นไหมมันล็อกหมดทุกตัวเลยว่านั้นก็คือ กดยังไงวะ อ๋อนี่ ให้กดย่อกดกระโดดนะเหมือนเดิมเลย กดย่อกดกระโดดนี่วิธีการที่จะปลดล็อกคือ ให้เราเอา มอนตัวไหนมาฆ่า นี่มันจะขึ้น ถ้าคุณปลดล็อกไก่เดี๋ยวผมจะเอา creeper มา ให้ดูอีก นี่ปลดล็อก creeper ลองดูนะ ไม่ creeper ปล่อยเอาไก่ก็กันนี่ ไก่จะมีความสามารถพิเศษคืออยู่ในน้ำกับลอยตัวนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างให้ดูเลยถ้าคุณไม่เชื่อนะ เสียงเราต้องขออภัยนะครับ แล้วถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยอีกเช่นเคย นี่เป็นไก่แหละ สามารถลอยได้ด้วย โอ้โห โคตรเท่เลย นี่ ลอยตัวได้ด้วย เอาของเก็บก่อนนะ เพราะ ก็ไม่จำเป็นแล้ว จะเป็นมุมกล้องแป๊บ วิธีการที่จะคืนร่างคือกดย่อ กระโดด นี่เปลี่ยนร่างเห็นไหม เปลี่ยนร่างแล้ว วิธีการจะปลดล็อกหมดทุกตัวคือ มาที่คำสั่งนะ เป็นภาษาอังกฤษ ทับ ติดตามผมเลยนะ ทุกคนเขียนไม่ถูก ตัวนี้ นี่ เขียนตามผมเลยนะ นี่เขียนแบบนี้นะคนนะเขียนแบบนี้เลย แล้วเขียนแบบนี้เสร็จปุ๊บกด นี่พอกดมันจะเขียนว่าปลดล็อก15ตัว ไม่ใช่นะปลดล็อก15ตัว กดย่อกดเดินกดกระโดดแล้วกดตีพื้นนี่ปลดล็อกแล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็น เอา creeper แล้วกันนะ นี่กดย่อนี่มันจะได้ความสามารถพิเศษของมันด้วยนะ เราก็จะ วิ่ง พีชีพ พีชีพยังไงวะ มานี่พีชีพ จะเบิดตัวเองแล้วก็จะกลับร่างเป็นร่างคนเลย เพราะเราตายไง แล้วก็จะไม่โดน damage จากมันด้วยนะ ไม่ปึ๊บ บางทีก็ไม่ติดนะนี่ติดละ แล้วนี้ผมจะเป็น ตัวนี้ พอมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ความสามารถพิเศษมันก็มีนะ คือข้อเสียคือมันลงน้ำไม่ได้ ใช่มันลงน้ำไม่ได้เพราะ ก็รู้อยู่เนอะว่ามันลงน้ำไม่ได้ นี่ คือตัวนี้สามารถปล่อยไฟแล้วก็กันไฟได้นะ ปล่อยลูกไฟอ่ะ ไม่ตายนั่นเนาะเจ้าหมูนี่เน่ ช่วยวิชีวิตรอดคือ เอาไปยิงหมูเพื่อได้เนื้อนี่ จะดีมาก และ อีกอย่างคือเราจะไม่โดนโจมตีจาก monster ด้วย สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบ ตี monster ตอนคืนนะ นี่แมงมุม คือแมงมุมมัน ไม่ใช่แบบอยู่ใกล้ต้นไม้จะปีนขึ้นนะ เนี่ยอยู่ใกล้ต้นไม้มันไม่ใช่ปีนนะคือมันต้องกดเยอะเพื่อลอย แต่นี่คือเราลอยกลางอากาศก็ได้ ใช่มันเป็นข้อเสียตรงนี้อย่างหนึ่งเลย และไก่ มันสามารถมุดแบบนี้ได้ คือแมงมุมเพราะมันมุดช่องเดียวได้อยู่แล้วเห็นไหม ช่องเดียวได้ แต่ส่วนมากผมจะ ชอบเป็นไก่มากกว่า ไก่อะ ผมจะเอาไก่มาก็แล้วกัน นี่ ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งถ้าเรากดท่า เฮ้ย เอ็นโคตาด้วยอะทุกคน เหมือนมันโบกมือแต่นี่ไก่เนาะ ทำไมน่ารัก คอตามด้วย ไม่เคยยินจะเป็นยังไง เลยขอโทษที่พูดคำหยาบนะฮะ เฮ้ย โอ้ยนั่นนี่ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย ผมขอสัก5ไลค์พอนะเป็นกำลังใจ อีกเช่นเคย นะครับและ บาย ก่อนไป เงงคอมเมนต์